ไม่ต้องมีอีโก้ โอ้ยได้หนิมร่างมนุษย์ skin เก่าๆทั้งนั้นเลย ไอ้เปรต ตอนนี้เหลืออีก191ใบนะ รวมกับของเก่าด้วย ถ้าเปิดหมดนี่ก็1,051ใบ ดูกันยาวๆครับทุกคน มานพลูกเสือ แต่ก็ยังดีที่เป็น skin ทอง ไปกันต่อครับ ยาวๆ ยังอีกยาวไกลครับ อีก146หม้อ ก็ยังไม่มีสีทองหรือว่าการันตีอีกแล้ว ม่วงมาครับ เป็น The Rigger นะ ทองมาแล้วครับ การันตี ไอ้อ้วนอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ติมพุงย้วยไปทีละ กูเจอคนคุกอีก โอ้ my god Verona skin อยู่ไหน skin ใหม่อ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล ม่วงมา ได้เป็นนัปเป้ ไม่รู้จะเอาทองม่วงมาอีกแล้ว อุ้ยได้มีมิวชุดนี้เหรอ ชุดนี้โอเคอยู่นะ ได้อยู่ นั่น ม่วงมาอีกหนึ่ง ได้เป็นเจสี่นะ สรุปก็คือการันตีนะจ๊ะ อีก2ใบ อีก2ใบการันตี อีก3ใบดิ โอเค มาดูกันดีกว่าว่าการันตีรอบนี้เราจะได้อะไร อันนี้รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้แน่นอน มันต้องการันตีอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่ามันออกอะไรให้เรา ไปครับ YGG แม่งมีแต่ skin เก่าๆทองมา <laughs> เฮ้ย ถือว่าปรับใจ โอ้ยแล้วฟ้าร้องฝนตกอะไรเวลานี้ล่ะทองเหรอ โอ้ยโอ้ง เครียด ทองเราได้เยอะมากครับแต่เป็น skin เก่าหมดเลยเว้ย รวมจากการันตีอะ ทองโคตรเยอะเลยอะแต่ skin เก่าหมดเลย ว่าจะเปิดจนกว่าจะได้อะ ม่วงมา เกลือปะเนี่ย เอ้ยไอ้นี่พาชุดหมีมาแง้วอ่ะ สวยเลยตัวนี้เรายังไม่มีนะครับเราไม่ได้ซื้อบัตรมูล ทองเหรอ อีเจน ไอเฮียมาครบแล้วมั้งเนี่ย skin เก่าๆเนี่ยกูได้หมดหม้อยัง กูได้ครบทุก season ยังเนี่ย skin หม้อเก่าๆเนี่ย <laughs> อะไรที่กูไม่อยากได้ มันก็มักจะมาหาเรา โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อยฮะ การันตีหายเดี๋ยวขอไปย้อนดูคลิปก่อนเมื่อกี้ได้อะไรอ่ะเดี๋ยวขอเลื่อนๆดูก่อนว่าไหนที่เราไม่มีแล้วผมจำได้อยู่แล้วว่าเราไม่มีอะไรอ่ะกูว่า skin เก่าแล้ว เพราะข้างบนไม่มีอันไหนหายไปเลย โอเคเรา ตัดสรู้แล้ว เราได้เป็น skin ยายคำชุดนักเรียนมาครับเพราะว่าตอนแรกเราไม่มี <laughs> มอท้าย หมดแล้วโอเค ถ้าจบแพ็คเนี้ยก็จะจบที่ 1,500 บาทพอดี ผมไม่สนอยู่แล้วถ้าเคี่ยวผมหมดเดี๋ยวผมเติมซื้อเองผมงุนหงิดมากผมแบบว่าสู้สุดใจมากตอนเนี้ย คือสู้ชีวิตจัดอะ 1,500 ใบนะรวมทั้งหมดแล้ว มูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้ กูจะสุ่ม อยากได้อะทุกคนช่วยผมด้วย โอเคการันตีจริงๆด้วย skin ใหม่มา ไอ้เหี้ยตีม กูเห็นหน้ามึงหลายรอบแล้ว โอ้โหบีเกิลขอบคุณนะ ของในราคา 3,000 บาทกูได้แลกมากับสิ่งนี้ครับผมไอ้จัน <laughs> skin ใหม่เหรอไม่คุ้นเลย ที่30ใบท้ายครับ ไปทุกคน ออกชุด maid เปิดหัวมาดี เฮ้ย หรือว่า มุมขวาบนชื่อผมมันอัปมงคลวะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชื่อก่อน มาทุกคนผมเปลี่ยนชื่อละ เวโรน่า skin ใหม่ และโปรไฟล์เวโรน่าด้วยถ้ามึงไม่ออกให้กูนะ อีก300ใบต่อจากเนี้ย ถ้าไม่ออกให้ เราขาดกัน ขอร้องเลย อย่างน้อยอะ skin ฟาโลไม่ก็ skin ที่มันเรืองแสงอะผมขอแค่นั้นเลยเว้ย อย่างน้อยให้ได้สักหนึ่งอะ เฮ้ยทองปะ <laughs> กูควรดีใจไหมเนี่ย เปิดแบบไม่พูดละ ไอ้เฮีย Rigger ทอง ไอ้เฮีย Rigger กูจะครบละมึงเอาใบมีดมาให้กูเลย มึงเอาใบมีดมาให้กูเลย เกมมึงเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงเอามาเดี๋ยวนี้ พอแล้ว ม่วงมา บอยสเกล <laughs> เวโร เอาอย่างน้อยก็ได้ปิ๊งใหม่แล้ววะเฮีย95ได้มงกุฎด้วย เฮ้ยทอง <laughs> พอล้มไม่มีที่ยืน เวลาหน้า skin ใหม่กูก็ไม่มีที่ยืนเหมือนกัน ไหนๆมันก็มาถึงขนาดนี้แล้วทุกคน 2,000 ใบไปจบๆไป ให้มันจบที่ตรงนี้ไป เกม หลอนอะไรวะเนี่ย การันตีแรก Heartrocker กระเป๋า ฮะกระเป๋าอะไรวะอย่าบอกนะว่าไอ้โลงศพอะโอ้ my god แม่ง ไอของชิ้นส่วนมันไม่ควรออกปะวะมัน แมนเนิบ2 ใบ ขอดูการันตีแบบใกล้ๆหน้าใกล้ๆตาหน่อยดิวะ จิ้มเลย skin นี้อยากได้ครับ YGG จัดการให้หน่อย ผมโทรบอกแล้ว กูทุบแบบเกรงใจนะ ตีมลูกเสือกูได้ครบทั้งหมู่บ้านแล้วมั้ง กูได้ครบทั้งแบบว่าทั้งกองแล้วอะ ทั้งหมู่อะ ครบแล้ว พอยังอะ กูขาดใครอีกชุดลูกเสือเนี่ยฮะ ทองมากูไม่คาดหวัง นั่นไงดีแล้วที่กูไม่คาดหวังไงสัส กระเป๋าสปอร์ต แต่มันจะกลมกว่านี้ถ้าเราซื้อสัก 2,150 ใบนะ อันนี้ก็จะกลมไปอีกนะครับ น้องๆ ธิดาเด็กดอยไมเดน เวโรนา แต่ skin อันนี้มันเก้าแล้ว อย่าได้อันใหม่ ทอง ทอง ไอ้ตะวัน เดี๋ยวกูหมดตัวไม่ใช่หรอก 2,300 ใบ จัดไป การันตีมา รอบหน้า ราตรี อีเสือ การันตีจริงวะ2,450 ใบรวยเลยละกัน ไม่พูดช้า ไม่พูดอะไรเยอะ EP ที่3เลยบ้างเนี่ย ตัด3 EP เลยปะ คือใช้คุ้มเลยดิ ได้คลิปรัวๆ3 EP เลยไหมล่ะ ถ้าได้เวโร skin ใหม่คือทุกอย่างจบเลย คุ้มเลย หรือไม่ก็ skin กิมแฟมิลี่อะ นิพานะครับ ของมั่วเริ่มออกลายแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม โอ้ my god ผมขอญาตอีกสัก50 ใบแล้วกัน ไม่สิ500ก็คือ 2,600 ไปเลยไปจบๆเลยนะ ก็คือ ทุก skin มันรวมในหม้อหมดแล้วอะทั้งของเก่าของใหม่ซึ่ง ความอยากได้มันก็เลยเพิ่มขึ้น Heartrocker คีย์เบิร์ดนะครับ คือถ้ามันไม่การันตีแล้วมันออกแบบนี้ผมว่าผมก็โอเคนะ การันตีครับ ทีม Family Sheep อะไรอ่ะ เอาได้นี้มา ได้แก่มาครับทุกคน ก็ไม่แย่แต่ว่าเอามาทำไมอ่ะกูอยากได้กวาง อยากได้กวางแล้วกัน ผมน่าจะหยุดแค่นี้จริงๆละ เฮ้ยทองมาเม็ดแรกเลย โอ้ชีบิงจะกินอะไรอ่ะ ออมไว้บ้างทองมาอีกแล้ว โอ้ยจันแต่ว่าก็ได้ทองอยู่ดีนะ ได้ skin ดอนอันใหม่ด้วย อีก43ใบถ้ามันออกทองอย่างนี้คือแบบ โอ้ย skin เจนมวยไทย ไป ทองอีกสัก เส้นหนึ่งจะเป็นอะไรไปวะเกม เฮ้ยทอง โอ้เวโรน่าชุด นักเรียน เวโรน่าผมมาเยอะมากเลยนะอย่างเงี้ย พอตั้งชื่อว่าเวโรน่า skin ใหม่นี่ออกรัวๆครบยังวะครบคอลเลกชันยัง ดู skin ที่เวโรน่าออกอะ สุดท้าย น่าจะเป็นทองท้ายแล้วก็เป็นทองที่กูไม่อยากได้มาก skin เท่อะไรเนี่ยแต่ได้8หม้อ อุ้ยมือลั่น โอ้โหมือลั่นครับ โอ้โหเอ้ยมือเราก็ ไอ้เฮียคนคุยอีกแล้วเฮ้ย อุตส่าห์นิ่งๆ คนคุกกูได้มา4-5 skin เอ้ยทองอีกแล้ว โอ้ย ทองอีกแล้วครับ ไอ้ซิโก้ มวยไทย ทองอีกแล้ว โอ้ยเฮียยายคำแม่ง ก็3,000 ใบไปเลยจบ มาทุกคนผมไม่อยากหลับตาได้ปะ ไอ้ม่วงมา เฮ้ยเจตตี้แถมอีกนะ ถ้ามันออกมามันก็คุ้มไงอยากได้กวางอ่ะเฮ้ยการไม่ได้การันตีด้วย โอเค 3,000 ใบมันจะจบ ที่ตรงนี้แหละสุดท้ายแล้ว ไม่อยากคาดหวังเดี๋ยวผิดหวัง ตามนั้นฮะครบแล้วดิเพราะว่าวันนี้ผมก็ได้ skin นี้มาด้วยเหมือนกัน แล้วก็ skin นี้ แล้วก็ skin นี้ขาด skin ใหม่ใช่ปะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เราเปิดไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าใบอ่ะก็ เยอะมากจากที่ทุกคนได้เห็นกันในคลิปนะครับวันนี้ก็ได้มาปิดคลิปกันเรียบร้อยเลย ก็น่าจะรวมๆแล้ว 4 EP ได้ตอนที่ผมตัดไปตอนนี้ skin ทองที่ผมยังไม่มี รวมของเก่าด้วยที่เป็นพวกชิ้นส่วน ที่จะมีเอฟเฟกต์ก็ skin ใหม่มานพใช่ไหมผมจะไม่ได้เปิดดูแล้วกันจะนั่งนับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ของทองอีก22อย่างเราก็จะครบทุกอย่างในเกมแล้วไม่ใช่ทุกอย่างในเกมทุกอย่างในหม้อนี้นะครับก็ สิ่งที่ผมอยากได้ต่อไปก็จะเป็น skin นี้ที่ผมอยากได้แล้วก็ไม่น่าจะมี skin ไหนแล้วอ้อ skin นี้ด้วย skin ไอ้เนี้ยแล้วก็อันนี้ก็ดีมากจะดีมากเลยถ้าได้มาก็เปิดทีรอบไหนไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวมาแน่โอเค ก็มีวันนี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็แบบว่า3 EP ก็ได้3 EP ไป3 EP 3 EP ดีกว่าเดี๋ยวมันยาวเกินก็แบบ EP ละ1,000 หม้อไปโอเค ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับ